พ่อแม่พี่น้อง อย่าปากแฮง อย่าปากแฮง สิพาไปเบิ่งอันนี้ อันคอลอแคแลนี่แม่ตาฮักตาฮัก หน้าทะนุถนอมละมุนละไมสันเด้ นี่แม่ เห็ดอันนี้แม่มันคือโอโปะเอเปะดีแท้ บ่ต้องถามเด้อว่ากินได้หรือบ่ได้ ข้อยก็บ่ฮู้ มันเป็นเห็ดที่ Amazing มากเลยเด้ มันมีปอกอันแหล่ๆ อยู่ข้างบนนำเด้ มันมีผ้าพันคอสีขาวๆ พันคอมันไว้นำเด้ โคนมันนั่นบ่ อวบอวบ ข้อยเห็นแล้ว อุ้ย ได้แต่อุ้ย อุ้ย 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 ข้อยย่างเบิ่งอ้อมไฮ่ข้อย เห็นมีอยู่ดอกเดียวนี่ล่ะ เพิ่นก็ซ่างเกิด เสนอหน้าเสนอตามาเนาะ มีอยู่ดอกเดียวคอนละ ข้อยว่ามันเป็นเห็ดทรงแปลกๆ แหม ข้อยก็เลยถ่ายมาให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่ง เบิ่งจั่งหนึ่งก็คืออันนั้นแหม แม่นบ่ หมู่เจ้าว่า นั่นๆๆๆๆ ข้อยฮู้เด้ว่าพวกเจ้าคิดหยัง ข้อยบ่แม่นคนจั่งซั้น พวกเจ้าอย่าคิดจั่งซั้นเด้ แน่ๆๆๆ บอกว่าอย่าคิด บอกว่าอย่าคิด ซุมหมู่เจ้านี่เนาะ จักคิดอีหยังดอก ข้อยถึงจะเป็นสาวแหล่บ้านนา ข้อยก็บ่คิดจั่งซั้นเด้อ เฮ้ย ซุมหมู่เจ้านี่เนาะ ซุมหมู่เจ้า ซุมหมู่เจ้านี่เนาะ ข้อยไปก่อนดอก